สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสุ่มของ PUBG นะครับ ไม่ได้สุ่มนานนะ เนี่ยมันมีชุดนี้มาใหม่ ชุดอะไรไม่รู้ว่ะยังไม่ได้อ่านชื่อมาเลย ชุด โก วอริเออร์ นะครับ มันหมวกแม่งเท่เดียแม่งมีชฎาด้วย ไป10กล่องแรกเจิมเลย ไม่ต้องพูดเยอะรีบสุ่มรีบไป เกลือ เกลือเปล่าวะ รำคาญเสียงเพลงไปต่อ เดี๋ยวขาดตอน มันจะเกลือนะ เหมือนจะเกลือว่ะ เคสมีแล้ว ลัคกี้สุ่ม20กล่องออกลัคกี้ใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลุ้นลัคกี้อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยถึง ไอ้เหี้ยดูแล้วออกยากว่ะ ออกยากก็ช่างแม่งไม่สุ่มก็ได้วะ เปลืองตังค์ โอ้โหเหี้ยเกลือว่ะ เฮ้ยไม่ได้หมวกอันหนึ่ง ต่อ อยากได้มงกุฎอ่ะเออชุดมาละอันนี้ครบเซตละอยากได้มงกุฎทองอ่ะ ขอมงกุฎทองก็ได้ปะ โอ้โหล่มซ้ำว่ะ ควรสุ่มนี้นะ โอ้โห เอ้ยเกินครึ่งทางนี่ว่ะจะหมดละ ลัคกี้ลัคกี้ลัคกี้แล้วหมวกมาหมวก ต้องมาแล้ว ไอ้เหี้ย SKS ซ้ำ โอ้โหซ้ำหมดเลย เกลือจริงๆเลย ไอ้ลัคกี้ออก จุดเทียอะไรเนี่ย โอ้โห เหี้ย ไรวี่แววเลย ลักกี้ออกแล้วลักกี้ออกแล้ว ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว คุยไอ้เหี้ยได้สองเซตนี้ครบแล้ว อยากได้มงกุฎอ่ะแต่มันเป็นของแดงอ่ะน่าจะออกยากอยู่ละ เออทำใจไป UC หมดละ ไหลวะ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  ไปสุ่มทีละกล่องก็ได้ สุ่มเป็นลักกี้ลักกี้เอาละ สัตว์ ดูดิ เดี๋ยวถอดหนวดกัน เท่วะเนี่ย เหี้ยคนลุงลังเลย เอ๊ะดู ใครมาเติมเกมอย่าเพิ่งมาครับนึงสุ่มของอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนชุดคนใช้อะเหมือนชุดพวกอาลาดินนะ โอเค พอละสุ่มแค่เนี้ย ได้เลยอ๋อกระทะ ดูของ สุ่มกล่องฟรีก็ได้ไป ได้เท่าไหร่เนี่ย18รอบอ่ะ ไป28รอบก็จัดอ๋อได้กล่องนี้ สุ่มไหมสุ่ม น้ำแข็ง เฮียเกลือเหมือนเดิม โอเคครับใครสนใจเติม UC ก็ทักมาในเพจนะใครจะ re season ละ re season วันที่17นะมาเติมรอไว้ด้วยนะครับอย่ามาวันรีนะคนเติมโคตรเยอะเลยวันนี้ไปละบ๊ายบาย